สมาธินำนะคะจะสร้างปัญหาอะไรบ้างนะคะ ก็ต้องบอกว่าสมาธินำเนี่ยแต่สติอ่อนเนี่ยคือพอร่างกายหรือว่าจิตเราเนี่ยมีความละเอียดมากๆนะคะ จะสัมผัสเรื่องความเป็นทิพย์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพลังงานผีหรืออะไรเงี้ยมันก็สามารถทั้งเห็นทั้งได้ยิน ฉะนั้นมันจะทำให้เราหลงยึดติดว่าสิ่งนั้นน่ะเป็นของดีของวิเศษนะคะมีความยึดมั่นถือมั่นทำให้เราเนี่ยติดกับดักของพญามารได้อย่างแบบง่ายแล้วก็อย่างนานนะคะ ก็คือเป็นทำให้เราลุ่มหลงในเรื่องของความเป็นทิพย์นะคะ ว่าละของหยาบละได้ยากแล้วนะ พวกโลภโกรธหลงทั้งหลายที่เราเห็นเห็นกันนี่นะคะ ยังมีเรื่องของความเป็นทิพย์ความละเอียดซึ่งเป็นกับดักที่หลายคนนะคะ เข้าไปยึดเข้าไปติดแล้วหลงนานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการรู้การเห็นพิเศษนะคะ หรือว่าที่เขาเรียกว่าเห็นหวยนะคะ หรือว่าการที่แบบว่าเข้าไปสัมผัสกับวิญญาณโลกทิพย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยเบ้ไปอีกทาง อาจจะถูกพวกพญามารเนี่ยล่อลวงไปได้นะคะ ทำให้เราเนี่ยเป็นไปเรียนวิชามารได้ เป็นพวกอสูรกาย ปอบเปรตวิสัยเงี้ย พวกแบบวิชาแปลกๆอะ ที่แบบว่าเรียนไปแล้วฆ่าคนได้ หรือว่าเรียนไปแล้วทำให้ดึงจิตดึงใจคนให้ลุ่มลุ่มหลง อะไรที่คือเดรัจฉานวิชาต้องบอกว่าเป็นวิชาที่ทำแล้วเกิดการเบียดเบียนผู้อื่นนะคะ ไม่ว่าด้วยชีวิตทรัพย์สินแล้วก็เงินทองหรือว่าแย่งชิงของรักของหวงของใครนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าวิชามารอวิชชา เรียนแล้วเพื่อเป็นการเบียดเบียนทำร้ายทำลายผู้อื่นนะคะ แล้วก็จะบอกว่าสิ่งที่พวกเราเนี่ยต้องการฝึกสมาธิต้องตั้งหลักไว้ก่อนนะคะว่าฝึกสมาธิเพื่อให้รู้แล้วก็ละเข้าสู่ความสุขแบบพระนิพพานก็คือการไม่ต้องกลับมาเกิด ฉะนั้นการที่เราไปยึดความสงบหรือว่าความเป็นทิพย์ทั้งหลายเนี่ยมันคือการสร้างอัตตาให้กับตัวเราทำให้เราลุ่มหลงติดอยู่ในอีกภพหนึ่งนะคะ เป็นความคิดที่อยากจะออกแต่ก็ไปติดของละเอียดอีกนะคะ ฉะนั้นให้กลับมาสู่ความเป็นปกตินะคะ ปิดประตูมิติทั้งหมดนะคะ คืนสู่ความเป็นปกตินะคะ กลับสู่ที่เดิมนะคะ คือที่ฐานกายนะคะ เริ่มฝึกที่ฐานกายให้ตั้งมั่นก่อนนะคะ มีสติรู้แล้วละให้ไวนะคะ อันนี้เป็นพื้นฐานที่ทุกคนจะต้องฝึกนะคะ แล้วจะต้องเอาพื้นฐานตัวเนี้ยฝึกต่อยอดในทุกวันจนกว่าจะม้วยมรณากันก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าตัวเนี้ย เป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องฝึกการรู้แล้วละอยู่กับวิปัสสนาญาณ อยู่กับการรู้สึกตัวทั่วพร้อมนะคะ สามารถฝึกพื้นฐานกับครูบาอาจารย์ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่วัดลำเปิงนะคะ หรือว่าเดินจิตนะคะ ของคอร์สของพระอาจารย์มหาวรพจน์ ซึ่งมีไลฟ์สดสอนและนำปฏิบัติกันในทุกวันนะคะ ช่วงเช้า เจ็ดโมง ช่วงค่ำหนึ่งทุ่มนะคะ คนที่ฝึกสมาธิแล้วมีปัญหามากที่สุดนะคะ ก็คือพวกที่สมาธินำนะคะ สมาธินำในที่นี้คือส่วนใหญ่จะเป็นในลักษณะผู้ที่ชอบนั่งสมาธิหลับตาอย่างเดียวนะคะ ชอบนั่งสมาธินิ่งดิ่งดับนะคะ ชอบอยู่กับความสงบติดสมาธินั่นยังเองนะคะ ก็ต้องบอกว่าคนที่ฝึกสมาธิได้ดีเนี่ยคือคนที่ปฏิบัติไปด้วยแล้วก็อยู่กับการงานไปด้วยนะคะ จะเห็นได้ว่าฆราวาสเนี่ยสามารถปฏิบัติสมาธิได้เข้าเร็วลึกแล้วก็วิปัสสนาญาณได้เร็วกว่าผู้ที่เป็นนักบวชซึ่งแสวงหาแต่สมาธิอย่างเดียวนะคะ แล้วก็พึ่งสิ่งอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งนั้นน่ะจะทำให้เราเข้าสมาธิได้เร็วนิ่งดิ่งดับนะคะ แต่เน้นเร็วอย่างเดียวนะคะ แต่ไม่มีวิปัสสนาญาณการรู้แล้วละนะคะ ถือว่าเป็นความผิดพลาดแล้วก็สร้างปัญหาให้กับตัวเองอย่างมากนะคะ ก็จะบอกว่าสมาธิที่เรารู้จักกันนี่นะคะ มีด้วยกันอยู่สองแบบคือสมาธิแบบฤาษีกับสมาธิแบบสายพุทธะนะคะ สายพุทธะนะคะ ต้องมีวิปัสสนาญาณคือรู้แล้วละนะคะ หรือการเข้าสมาธิได้อย่างช่ำชองนะคะ ก็คือเข้าสมาธิก็คือรู้มีสติรู้แล้วก็ละให้ไวนะคะ จะบอกว่าสติเนี่ยคือความตั้งมั่นของจิตนะคะ นั่งก็รู้ว่านั่ง ยืนก็รู้ว่ายืน พูดอยู่ก็มีสติรู้ขณะพูดนะคะ ส่วนคำว่าสมาธินะคะ ก็คือฌาน ฌานที่หนึ่งถึงสี่ หรืออรูปฌาน หรือสมาบัติแปด แล้วแต่เราจะเข้าใจกันนะคะ แล้วก็สภาวะดับก็คือนิโรธนะคะ หรือว่านิพพาน นิพพานนี้ก็แบ่งด้วยกันสามอย่างนะคะ ก็คือการเข้าแบบว่าเข้าไปแบบนิพพานชิมลางเนี่ย เข้าๆออกๆอย่างเงี้ยนะคะ แล้วนิพพานที่สามก็คือสามารถเข้า แต่ว่ายังไม่มีความชำนาญนะคะ ในการเข้าการออก ก็คืออาจจะมีอาการที่แบบว่านั่งสมาธิแล้วมันดับ แล้วก็ออกไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนนิพพานที่แบบว่านิพพานธาตุที่แบบว่าอยู่ได้ถาวรเนี่ย ก็คือต้องแบบละสังขารก่อนนะคะ ถึงจะเข้านิพพานตัวนั้น ส่วนนิพพานแบบกลางนะคะ ก็คือในผู้ที่ยังอยู่ในทางโลกอยู่ยังต้องแบบว่าแสวงหา เอ่อ อย่างถ้าเป็นทางธรรมก็คือต้องยังมีชีวิตยังมีธาตุขันธ์อยู่ก็ต้องเข้าเข้าออกออกเหมือนที่ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำว่าเหมือนผู้ที่ยืนอยู่ขอบประตูระหว่างนิพพานกับโลกของความเป็นจริงนะคะ ก็คือจะอยู่ตรงกลางก็คืออยู่ได้ทั้งสองฝั่ง มีสติรู้ยังใช้อายตนะอยู่ แล้วก็มีความสงบนิ่งอยู่ภายใน แต่ถ้าเกิดว่านิ่งอยู่ภายในเนี่ย มันจะไม่ มันจะไม่ออกไปรับรู้เรื่องราวข้างนอกอย่างเงี้ย มันก็เหมือนกับว่าชีวิตมันไม่ balance นะคะ มันก็จะเกิดสภาวะต่างๆที่เกิดเรื่องของความแปลกแยกขึ้นมา ธาตุขันธ์มันก็จะรับไม่ได้ มันก็จะไม่สามารถครองชีวิตอยู่ได้ ก็อย่างที่คนอื่นเขาว่ากันว่านิพพานแล้วจะต้องตายอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นนิพพานระดับกลางเนี่ยยังสามารถครองธาตุขันธ์ได้ แต่ว่าต้องฝึกอะค่ะ พอเข้านิพพานตัวในแล้วอะก็ต้องมาฝึกออกจากนิพพานตัวนั้นให้อยู่กับ อยู่กับขอบอะค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องความละเอียดลึกซึ้งนะคะ ที่จะสามารถสัมผัสได้ ส่วนวิปัสสนาญาณนี้นะคะ ก็คือรู้และละนะคะ รู้แล้วละในที่นี้ก็คือว่า รู้ว่าเรามีกิเลสก็รู้ โกรธหนอ ก็รู้ว่าโกรธหนอ พอรู้มีสติรู้ว่าโกรธหนอ แล้วมันก็จะละเองโดยกำลังของสมาธิกำลังของสตินะคะ อันนี้แหละค่ะคือวิปัสสนาญาณ คือไม่ใช่สมาธิที่ไม่เห็นการเกิดดับ เป็นสมาธิที่รู้ตัวทั่วพร้อม รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น มีอะไรกระทบ มีความรู้สึกอะไร ตึงอ่อนร้อนแข็ง สภาวะภายในเป็นยังไง สภาวะภายนอกเป็นยังไง ความนิ่งระดับนี้เป็นยังไง ความเบาระดับนี้เป็นยังไง มีการเคลื่อนของจิตหรือเปล่า ก็คือต้องมีการสังเกตของสมาธิด้วยนะคะ วิปัสสนาญาณ แล้วก็ไม่เพลิน ก็คือไม่พอใจนานๆ ไม่โกรธนานๆ ไม่ทุกข์นานๆ ไม่โลภนานๆ อันนี้ก็คือต้องรู้แล้วละให้ไวนะคะ ฝึกให้มีอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศ ถ้าเกิดว่ามันมีความรู้สึกในด้านไหนมากๆเนี่ย แล้วนานๆเนี่ย มันจะทำให้สภาวะเนี่ยมันเบ้ไปนะคะ ไปสู่ฝั่งของมิจฉาทิฏฐิ ก็จะคิดว่าอันเนี้ยเที่ยงแท้ อันนี้คือความสุข แล้วเราก็ไม่ต้องการที่จะให้มันดับไป มันก็จะเกิดโทษและก็เกิดอุปทานความยึดมั่น อันนี้แหละค่ะที่เขาเรียกว่าหลง หลงพอใจนานๆ หลงโกรธนานๆ อันนี้นะคะเขาเรียกว่าสภาวะหลง ส่วนวิปัสสนาญาณก็คือรู้แล้วละนะคะ เป็นตัวที่ตัดโลภโกรธหลงหรืออุปทานยึดมั่นทั้งหลาย ก็จะบอกว่าคนที่อย่างสมาธิถ้าพอลองเช็คแล้วนะคะ สติถ้าได้สติ ยี่สิบห้า นะคะ ถือว่าอ่อนมาก แต่ถ้ากำลังสติอยู่ที่ สามสิบห้า แล้วกำลังสมาธิอยู่ ยี่สิบห้า วิปัสสนาสัก ยี่สิบห้า อันนี้คือ balance กันนะคะ แต่ว่าสมาธิความตั้งมั่นอยู่ ยี่สิบห้า สติ สติ ยี่สิบห้า สมาธิ ยี่สิบห้า วิปัสสนาญาณ ห้า เนี่ย ถือว่าไม่ balance แล้วนะคะ ก็คือยังมีความหลงอยู่มาก แต่ถ้ากำลังสมาธิ หกสิบ ห้า สติยี่สิบห้า วิปัสสนาสิบเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าเข้าขั้นที่จะไปเป็นพวกอรูปภพนะคะ คือพรหมที่แบบว่าไม่เห็นการเกิดดับ หรือที่เขาเรียกว่าพรหมลูกฟักนะคะ ถ้าตายไปก็เป็นพวกพรหมลูกฟัก หรือว่าเป็นพวกฤาษีที่อยู่ตามป่าหิมพานต์นะคะ ซึ่งไม่เห็นการเกิดดับเป็นสมาธิแบบพวกฤาษีนะคะ อันนี้เราก็สามารถเช็คกำลังสมาธิแล้วก็แนะนำการปฏิบัติให้ได้นะคะ ส่วนผู้ที่ยังไม่เข้าใจเรื่องวิปัสสนาญาณนะคะ แนะนำนะคะให้ฝึกแนวหลวงปู่ทองนะคะ หรือที่วัดล่ำเปิงตะโปธารามจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ที่นั่นจะมีการเรียนการสอนแนววิปัสสนาญาณที่หลวงปู่ทองท่านทิ้งวิชาเอาไว้ให้นะคะ แล้วก็มีการฝึกแบบเข้มข้นนะคะ สายพองหนอยุบหนอนะคะ การดูจิตดูใจรู้แล้วละนะคะ มีการกำหนดรู้ ร้อนหนอได้ยินหนอ โกรธหนอ กำหนดรู้ก็มีนะคะ แล้วก็ให้ฝึกในเรื่องของ อ่า ความเข้มข้นนะคะ การยืน การเดิน แล้วก็ปฏิบัติต่อเนื่องทั้งวันเป็นบัลลังก์นะคะ แล้วก็จะมีครูบาอาจารย์สอบอารมณ์ในทุกวัน ส่วนผู้ที่กำลังสมาธิน้อยนะคะ แล้วก็ต้องการที่จะเข้าไปศึกษาเรื่องรู้ตัวทั่วพร้อม หรือว่าสมาธิตั้งมั่น สามารถใช้สมาธิที่ลึกดิ่งดับได้ แล้วก็ขยายการรับรู้ อันเนี้ยแนะนำให้ฝึกแนวหลวงพ่อพระอาจารย์มหาวรพจน์ หรือว่าเดินจิตนะคะ จะสามารถให้คุณเนี่ยเข้าไปสัมผัสสภาวะที่ละเอียดปาณีตขึ้นไปได้ แล้วก็เข้าสู่สมาบัติแปดได้เร็ว แล้วก็มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม แต่อยากจะให้เน้นเรื่องของการฝึกพื้นฐานให้เข้มข้นก่อนนะคะ สามารถรู้แล้วละ แล้วก็มีสติที่ตั้งมั่น อันนี้ก็เป็นหนทางที่จะสามารถทำให้คุณเนี่ยมีชีวิตที่ balance ไม่ว่าจะทางโลกทางธรรม แล้วก็สมาธิสติสมาธิวิปัสสนาญาณ balance เมื่อไหร่ คุณก็จะไต่ระดับหรือว่าการชำระวิบากกรรมได้เร็วขึ้นเท่านั้น อนุโมทนาสาธุนะคะ เป็นกำลังใจให้ผู้ฝึกได้เข้าใจ แล้วก็ได้หันมาศึกษาวิปัสสนาญาณอย่างแท้จริงนะคะ